วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปั๊มน้ำมิตซู มิตซูบิชิ เปิดปั๊ม แล้วน้ำไม่มีแรงดัน ทำยังไง Automatic Water ก่อนอื่นเรา เราปิดวาล์วตัวนี้ก่อนครับ ปิดวาล์ว แล้วเปิดตัวนี้ดู เปิดตัวนี้เราก็จะเห็น เนี่ยครับ สปริงแล้วก็ตัวดักน้ำ แล้วเราก็ลองเปิดวาล์วดูว่าน้ำไหลไหมถ้าน้ำไหลก็คือระบบน้ำไม่ตัน เราก็จะดูตัวนี้อีก แล้วเราก็จะเปิด ตัวนี้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วเราลองเปิดสวิตช์ดู เปิดวาล์วด้วย น้ำมาครับ นี่ น้ำมา แล้วเราก็ปิดฝาตัวนี้ ปิดไว้ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรตันแล้วก็ใส่ไว้คืน หลังจากนั้นเราก็เปิดวาล์ว เปิดวาล์ว แล้วก็เปิดสวิตช์ครับ ลองไล่ลมตัวล่างดู มันจะมีลมอยู่เนี่ย หลังจากนั้นเราก็มาดูตัว ตัวปรับแรงดันครับ ตัวเนี้ย เปิดออกมาเลย เปิดออกมาดูเลยว่ามีปัญหาอะไรมั่ง เพราะตัวนี้เรา เราถอดมาขัดมาล้างใหม่แล้ว ตัวเนี้ย ส่วนระบบเครื่องยังทำงานเหมือนเดิมปกติ เราก็จะดูตัวนี้แหละครับคราวนี้ ครับ เราก็ถอดสวิตช์ ควบคุมแรงดันปั๊มน้ำออกมาเลย มาปัดมาถูมาเช็ด เช็ดถ้าว่า ตรงนี้มัน มันหมอง มันมีสนิมเราก็ขัดหน่อยนะครับ เนี่ย เราก็จะถอดออกมาขัดโดยใช้ไขควง หลังจากนั้นเราก็เริ่มประกอบเลยนะครับ เมื่อเราเอาแปรงสีฟัน ปัดแมลงออกแล้วก็ฝุ่นออกแล้วก็ เริ่มประกอบเลย ให้เราจำไว้ทุกตัวแล้วเราก็ก็เริ่มประกอบ การประกอบของผมคือหนึ่งตัวตัวที่หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แล้วเราก็ประกอบตามตามแบบตัวนี้คือเราจะวาง ตัวนี้หงายนะครับ ส่วนตัวเล็ก มันจะคว่ำ มันจะอยู่ลักษณะนี้ นี่ แล้วตัวนี้ก็จะมา คลิปล็อกมันเนี่ยสปริง มันก็จะมาประกอบกับตัวนี้ เดี๋ยวประกอบกันเลยครับ ครับหลังจากประกอบเสร็จ เราก็จะได้ลักษณะนี้นี่ หลังจากนั้นเราก็ถอดครับ ถอด ถอดดู ด้านล่างว่ามีอะไรติดหรือเปล่าถอด แล้วเราก็ดูโบเกนมัน เราก็ไปซื้อทีบอลมา จะได้ทาใหม่ครับตรงนี้ดูมันรั่วหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ตรวจเช็ค ตัวนี้ครับถอดเลยเบอร์แปด ถอดออกมาแล้วก็จะเห็นโปรเกนอยู่ข้างใน เอามาขัดใหม่ล้างใหม่ แล้วเราก็ทาด้วย ทีบอลนี่ครับ ทาโปรเกนใหม่ ทีบอล แล้วเราก็ขันเข้าไปใหม่ เราก็จะเห็น <coughs> โปรเกน ในชุดเนี่ยสองตัว อันนี้ผมถอดผมประกอบไปแล้วครับ เอาออกมาทาใหม่ เนี่ยครับเจอแล้วอีกจุดหนึ่งปัญหา ใต้ตูดได น้ำหยดไม่มีแรงดันครับนี่ หามาตั้งนาน ลูกยางครับ ลูกยางใต้ ตูดได ลูกยางตายต้องไปซื้อก่อนครับนี่ นี่ปัญหาหนึ่งของปั๊มไม่มีแรงดัน หลังจากนั้นเราไปซื้อลูกยางมาใหม่ครับนี่ ของใหม่ อันเก่ามันจะแบน มันรั่วได้ แล้วเราก็มาดูขอบนี้ทำความสะอาดให้ดีครับ มันจะอยู่ใต้ ใต้ปั๊มเนี่ยรอยรั่วมันจะไม่มีแรงดัน เดี๋ยวเราเราจะลองเปลี่ยนลูกยางดู อีกวิธีหนึ่งดูมันจะแก้ได้หรือเปล่า หลังจากนั้นเราขันฝาปิดไดไดด้วย หกเหลี่ยม A เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบแล้วดูน้ำใต้เนี่ยว่ามันรั่วหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาทดลองกันครับ เราก็ใส่ นี่ไปเลยครับตัวดันน้ำ แล้วปิดฝานะครับ ครับถือว่าผ่านครับ น้ำมาแล้ว ดูตกตูดเลย นี่มีแรงดันแล้วครับเนี่ย น้ำ ครับ ตกลง ปั๊มน้ำมิตซูอัตโนมัติ แก้ปัญหาง่ายๆ หนึ่ง ตัวปรับแรงดันน้ำรื้อออกมา ขัดใหม่สอง หน้าแป้นหรือมาเปลี่ยนลูกยางใหม่ ลูกยาง เนี่ยครับซีลเนี่ยอีกตัวหนึ่ง สามอัดน็อต พวกนี้ให้แน่น ตัวนี้ สี่ หรือชุดนี้ มาทากาว ทีบอลใหม่ เนี่ยครับ แค่นี้ก็ได้ใช้ปั๊มน้ำ automatic ที่บ้านโดยไม่ต้องพึ่งช่างทำเองได้ครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ